ที่มิตรผลสเตเดียมครับราชบุรีมิตรผลพบกับพัทยายูไนเต็ดนะครับทีมขาขึ้นอย่างราชบุรีเพิ่งพลาดไปแพ้ทีมอย่างชัยนาทมาหนึ่งประตูต่อสองขณะที่พัทยาไม่ชนะใครมาพักใหญ่นะครับล่าสุดกลับมาชนะสุโขทัยได้ถึงสามประตูต่อศูนย์สถานการณ์ค่อนข้างจะคนละอย่างกันเลยนะครับ
ครับแต่ยังไงก็ตามกลับมาเล่นนัดนี้นะครับราชบุรีถ้าไม่อยากไปอยู่ในสถานการณ์ที่ผันผวนไปอยู่ในกลุ่มท้ายๆเหมือนในช่วงต้นๆนะครับเกมในบ้านโดยเฉพาะยิ่งการเจอกับทีมเล็กๆทีมระดับกลางอย่างพัทยาเนี่ยต้องชนะให้ได้เท่านั้นซึ่งพวกเขามีศักยภาพพอที่จะชนะพัทยาได้นะครับเกมนี้คงต้องกลับมาเน้นเกมในบ้านกันอีกครั้งนะครับส่วนพัทยาเอง
ครับ
ความแม้ว่าจะชนะสุโขทัยมาแต่ว่าก็ยังมองไม่เห็นว่าพวกเขา มีจุดเด่นตรงไหนเกมที่แล้วเนี่ยสุโขทัยกดไม่ลงในช่วงต้นนั่นทำให้พัทยามีโอกาสและทำได้
ใช่ครับ อืม
นั่นนั่นเป็นจุดที่เกมต่างหากแต่ว่าพอกลับมาเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยผมมองว่าราชบุรีเป็นต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับผมว่าราชบุรีมีโอกาสที่ชนะอาจอาจจะชนะเยอะด้วยนะครับ
ครับ